บรรยากาศสวยๆ ริมทะเลแหลมแท่นจังหวัดชลบุรีนะคะ ตรงทะเลบางแสนนะคะ เราก็จะดูอะไรแปลกๆตาดีนะคะ มีคนเดินเก็บ ของทะเลนะคะ นี่เลยนี่เขาก็เก็บ ของของเขานะคะ ก็เป็นภาพที่แปลกตาที่แหลมแท่นชลบุรี เลยบางแสนนิดนึงนะคะก็จะดูทะเลเดียวกันนะคะ แต่คนละฟากนะคะ ก็น้ำกำลังลงตรงนี้ ก็เป็นความสวยอีกแบบหนึ่งค่ะ เวลาเรามาบางแสนเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ ดูตรงนู้นก็จะมีคนตกปลาหว่านแหอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะปลาทะเลเนี่ยก็จะอยู่มาตรงนี้เยอะเหมือนกัน เพราะน้ำลงแล้ว ก็จะมีคนมาหาปลากันเยอะ หาหอย หาปูทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาเก็บกันตรงนี้ เป็นภาพที่แปลกตาและก็สวยงามดีนะคะ ก็ถ้าใครไม่เคยมาบางแสน จังหวัดชลบุรี ก็ ถ้ามาก็อย่าลืมผ่านมาแหลมแท่นนะคะ เวลาน้ำขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นหรอกว่ามี เสา ไว้ให้หอยนางรมเกาะแบบนี้ เพราะน้ำจะท่วมแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ มา ตอนเย็นๆน้ำลงถึงจะได้เห็นภูเขาสูงๆข้างหน้าก็คือเขาสามมุกค่ะ เป็นเขาที่มีลิงเยอะๆ ถ้าเราผ่านมาก็อย่าลืมแวะให้อาหารลิงเขานะคะ เพราะว่าเขาร้อนแล้วก็น่าสงสารมาก ไม่ค่อยมีคนมาเลี้ยงเลยค่ะ